ต้องยอมรับว่าตลาดสหรัฐเองนะครับเป็นตลาดที่นักลงทุนไทยเองก็ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงนี้ก็จะมีหลากหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ความท้าทายต่างๆเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐนะครับมิติมุมมองในช่วงเวลาการลงทุนแบบนี้เป็นอย่างไรคุยประเด็นนี้กันนะครับกับ Director ผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดหรือว่า SCBAM นะครับคุณปิยภัทร ภัทรภูวดลหรือว่าคุณก่อคุณก่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นแล้วก็แฟนคลับรายการ Morning Wealth ทุกท่านครับ
ค่ะก่อนอื่นถามภาพรวมก่อนนะคะผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนสหรัฐไตรมาสหนึ่งนะคะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ดูเหมือนว่าจะสะท้อนมุมมองเชิงบวกลบต่อตลาดในมิติไหนคะ
ครับคุณเฟิร์นก็ต้องบอกว่ามีในแง่ของภาพรวมอ่ะผมว่ามีผสมผสานนะครับทั้ง ทิศทางที่เป็นบวกนะครับแล้วก็ทิศทางที่อาจจะเป็นแรงกดดันหรือว่าความท้าทายนะครับโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเกิดดูในแง่ของ อัตราการเติบโตเนี่ยตอนนี้ผมว่ารายงานมาก็ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละสำหรับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของสหรัฐนะครับซึ่งปรากฏว่าในเรื่องของการเติบโตในแง่ของรายได้เองเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าซึ่งถือว่าไม่ค่อยสูงนะครับก็เป็นอัตราการเติบโตที่น้อยที่สุดนับตั้งแต่ไตรมาสสี่ปี สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยโตได้ประมาณสัก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ของ bottom line ล่ะหรือว่าในแง่ของกำไรล่ะปรากฏว่าติดลบไปเลยนะครับคือลบประมาณสัก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ ปีที่แล้วนะครับติดลบนี่ก็จริงๆก็คือโดยภาพรวมมีกำไรนะครับแต่ว่าอัตราการเติบโตเนี่ยเป็นอัตราที่ลดลงต้องต้องบอกว่ามีการหดตัวลงของกำไรนะครับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าเป็นการลดลงนะครับเป็นไตรมาสที่สองติดต่อกันแล้วนะครับอันนี้ก็จะอาจจะเป็นภาพที่เห็นในเรื่องของเอ่อเป็นความชะลอตัวลงนะครับในเรื่องของผลประกอบการนะครับแต่ก็อาจจะยังมีแง่ดีอยู่บ้างนะครับในแง่ของเอ่อเมื่อไปเทียบผลกำไรที่ออกมาจริงเนี่ยเทียบกับคาดการณ์นะครับหรือว่าประมาณการของนักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยปรากฏว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของบริษัทที่ประกาศออกมาเนี่ยปรากฏว่าก็ทำได้ดีกว่าในแง่ของรายได้นะครับ ดีกว่าคาดการณ์ของตลาดนะครับแล้วก็ในแง่ของ bottom line หรือว่ากำไรเนี่ยก็ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนบริษัทที่รายงานออกมาเนี่ยทำได้ดีกว่าคาดการณ์ของตลาดในแง่ของกำไรหรือว่าตัว bottom line ซึ่งเอ่อต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครติดตามตลาดหุ้นสหรัฐหรือว่าลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐก็จะเห็นว่า กำไรออกจะบีทอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับมักจะบีทอยู่บ่อยๆอยู่แล้วก็คือทำได้ดีกว่าคาดอยู่ตลอดนะครับก็ เอ่อ on average หรือว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยก็มักจะทำในรอบสิบปีเนี่ยก็คือจะทำได้ประมาณสัก เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนบริษัทที่รายงานออกมานะมักจะทำกำไรได้ดีกว่าที่คาดแต่รอบนี้ quarter นี้ก็ทำได้ไป เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าส่วนหนึ่งก็คงอาจจะเป็นเพราะว่า คาดการณ์ของตลาดเนี่ยก็มาจาก guidance ของบริษัทนะครับในในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็คือเวลาบริษัทประกาศงบปุ๊บก็จะให้ guidance หรือว่าให้ประมาณการสำหรับ quarter ถัดไป ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าให้ guidance มาในเชิงที่ก็อาจจะค่อนข้างมีความ conservative มากขึ้น เพราะว่าภาพรวมเศรษฐกิจเองมันก็เห็นการชะลอตัวนะครับแต่กำไรก็ยังก็ถือว่าทำได้ในระดับที่ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าภาพรวมเองอย่างที่บอกช่วงตอนต้นก็คือว่ามันก็เห็นการชะลอตัวลงในแง่ของการเติบโตอยู่ด้วยเหมือนกันครับ
ครับก็ครับเราคุยถึงเรื่อง corporate มาเยอะละขอกลับไปดูถอยมาดูภาพ macro สักนิดหนึ่งนะครับในไตรมาสที่สองเนี่ยซึ่งตอนนี้ผ่านมาประมาณสองเดือนแล้วนะครับของสหรัฐเนี่ย SCBA มองประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐเอาไว้อย่างไรมีความเสี่ยงมีความท้าทายอะไรรออยู่เบื้องหน้าบ้างครับ
ครับพี่วิทย์ในแง่ของภาพรวมตัวเศรษฐกิจเองเนี่ยจริงๆก็มีทั้ง เรื่องที่เป็นบวกแล้วก็เรื่องที่เป็นความท้าทายอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องที่เป็นบวกเนี่ยคือเราดูเราดูตัวใหญ่เลยก็คือ จี ดี พี ของสหรัฐนะครับปรากฏว่าเพิ่งมีการประกาศ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งแต่เป็นรอบสองมานะครับที่สหรัฐเองประกาศ จี ดี พี สามรอบนะครับก็ปรากฏว่าประกาศรอบสองมาเนี่ยตัวเลขก็ revise up เลยครับหรือว่าออกมาดีขึ้นกว่ารอบแรกนะครับรอบแรกโต หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รอบสองออกมาโต หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อันนี้ก็เป็นภาพที่เป็นบวกเรื่องที่สองก็คือว่า เราติดตามในแง่ของ จี ดี พี ของไตรมาสเนี้ยที่เรา อยู่กันเนี่ยก็คือไตรมาสสองนะครับซึ่งยังไม่ได้ปิดไตรมาสแต่เราก็มีตัวเลขในเรื่องของประมาณการนะครับหรือว่าคาดการณ์ออกมาผ่านทาง จี ดี พี Now นะครับ ก็ปรากฏว่าใน จี ดี พี Now เองเดี๋ยวก็ยังมองคาดการณ์ของ จี ดี พี สหรัฐในไตรมาสสองเป็นบวกนะครับ
อืม
ประมาณสัก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คิว โอ คิว นะครับแปลว่าอะไรแปลว่า recession ก็น่าจะยังไม่มาในช่วงของครึ่งแรกของปีนะครับเพราะว่าไตรมาสหนึ่งเราเห็นตัวเลขแล้วประกาศมาสองรอบก็เป็นบวกอยู่นะครับไตรมาสสองคาดการณ์ตอนนี้ก็ยังเป็นบวกอยู่ นะครับแปลว่าเอ่อ recession เนี่ยถ้าจะเกิดเนี่ย เร็วสุดเนี่ยก็คือต้องไปดูครึ่งหลังของปีเลย นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนอาจจะพอเบาใจได้บ้างว่าเอ่อ recession ที่อาจจะมีการคาดการณ์กันไว้ก่อนหน้านี้มันยังอาจจะไม่ได้มาเร็วนักนะครับแล้วก็
อืม
ก็ยังไม่ต้องไปกังวลมากหรือว่ากลัวมากนะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยดัชนีเศรษฐกิจบางตัวเองเนี่ยก็ยังค่อนข้างจะอ่อนแรงนะครับในเรื่องของภาคการผลิตเองนะครับ พี เอ็ม ไอ ตัว Flash พี เอ็ม ไอ นะครับของทางสหรัฐเองก็ยังค่อนข้างอ่อนแรงอยู่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงอย่างตัว Leading Economic Index นะครับหรือว่า แอล อี ไอ เนี่ยที่เป็นการรวมตัวเลข Econ หลายๆตัวเนี่ยมารวมกันแล้วก็ประมวลผลเป็น Index เนี่ยมันก็เห็นการที่เป็นการลดลงอย่างต่อเนื่องอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นภาพของการชี้นำว่า จี ดี พี เองก็จะซอฟต์ลงหรือว่าชะลอตัวลงในระยะถัดไป
อืม
นะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเราดูในแง่ของนโยบายการเงินล่ะคะ จะมีการประชุมในช่วงเดือนมิถุนายนด้วยนะคะ รอบถัดไป เราคาดการณ์ยังไงบ้าง เพราะว่าก็เริ่มเสียงแตกนะคะ บ้างก็บอกว่าเดี๋ยวคง pause ก่อน บ้างก็บอกว่าน่าจะขึ้นต่อ และอาจจะขึ้นอีก หรืออาจจะไปลดดอกเบี้ยปลายปี คือเสียงค่อนข้างแตกมากในช่วงครึ่งหลังเรา SCBAM มองในมิติไหน scenario ที่จะเกิดขึ้นได้มีอะไรบ้างคะ
ในเรื่องของการประชุมเฟดครั้งถัดไปนี่ถือว่าเป็นจุดตัดที่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า จะมีการนอกจากในเรื่องของดอกเบี้ยแล้วเนี่ยก็จะมีการเปิดเผยในเรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ยนะครับหรือว่าในเรื่องของ dot plot ออกมาด้วย สำคัญอย่างไรคราวที่แล้วเนี่ย dot plot ที่ออกมาตอนเดือนมีนาเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยก็คือสิ่งที่โชว์ใน dot plot คือดอกเบี้ยตอนนี้นะปัจจุบัน นะครับแปลว่าถ้าเกิดว่ายึดตาม dot plot เดิมเนี่ยดอกเบี้ยจะไม่ได้ถูกขึ้นแล้ว นะครับแต่ตอนนี้เหมือนที่เมื่อกี้ที่คุณเฟิร์นบอกก็คือกระแสเนี่ยเปลี่ยนผมว่าในช่วงประมาณสักสัปดาห์สองสัปดาห์ในกระแสเปลี่ยนค่อนข้างไวเหมือนกันว่า น้ำหนักเทมาให้กับการกลับมาขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของการประชุมเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยการ pause หรือว่าการหยุดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเป็นผมว่าเป็นเป็นธีมหลักเลยที่ตลาดให้น้ำหนักกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนนะครับด้วยตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ Core พี ซี อี เพิ่งออกมาปรากฏว่า ก็สูงกว่าคาดเล็กน้อยนะครับแต่มันก็ยังเห็นการที่กลับมาเร่งตัวขึ้นอีก นะครับในเรื่องของเพดานหนี้นะครับที่ดูจะมีความคลุมเครือความไม่แน่นอนแล้วก็กดดันเนี่ยปรากฏว่าก็ในข่าวในช่วงสุดสัปดาห์ปรากฏว่าเอ๊ะก็ดูเหมือนจะจะคลายตัวไปได้เพราะฉะนั้นการดำเนินงานนโยบายการเงินเองก็อาจจะไม่ต้องแบบโหระมัดระวังมากขนาดนั้นเมื่อเทียบกับตอนที่มีเรื่องของ debt ceiling มามาค้ำคออยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า รอบนี้เองเนี่ยปัจจัยสวิงจะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ Fed Member หรือว่ากรรมการ Fed เนี่ยจะเข้าสู่ blackout period นะครับหรือว่าการที่เขาจะไม่สามารถให้ข้อมูลได้นะครับก่อนจะถึงการประชุมก็คือเขาให้ข้อมูลได้สัปดาห์นี้คือสัปดาห์สุดท้ายแล้วตั้งแต่วันที่สามยังไม่สามารถให้ข้อมูลในเรื่องของนโยบายการเงินได้ฉะนั้น แล้วเนี่ยคำพูดของเขานะครับหรือว่าการส่งสัญญาณของเขาสัปดาห์นี้ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็จะเป็นแมสเสจท้ายๆละที่ให้นักลงทุนเก็บเอาไปคิดนะครับหรือว่าไปทำการบ้านกันต่อว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นยังไงในเรื่องของ การประชุมเฟดในรอบนี้ครับ
อืม
ครับก็ครับเราคุยมาแล้วเรื่องท่าทีของเฟดก็ดี macro ก็ดีนะครับ corporate earnings ก็ดีท่ามกลางภูมิทัศน์แบบนี้ผสมกันหลายๆอย่างแล้วเนี่ยนะครับมีข้อแนะนำเชิงการลงทุนอย่างไรในช่วงนี้บ้างครับ
ครับผมผมว่าตอนนี้เองเนี่ยความไม่แน่นอนก็ยังยังมีอยู่นะครับถึงแม้ว่าเรื่อง debt ceiling เองเนี่ยมันดูเหมือนจะจะคลายไปไปเปลาะหนึ่งแล้วล่ะกับข่าวที่ออกมาว่าสามารถตกลงกันในหลักการได้นะครับเอ่อคราวนี้เองเนี่ยกลายเป็นว่าเรื่องเรื่องเฟดที่เหมือนนักลงทุนอาจจะเบาใจในช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นเป็นอีกด่านสำคัญหนึ่งนะครับที่จะต้องไปเจอกันในช่วงของกลางเดือนมิถุนายนนะครับในความเอ่อไม่แน่นอนแบบนี้นะครับก็ทำให้ตลาดเองอาจจะมีความผันผวนได้นะครับตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าก็ไป กระจุกตัวกับหุ้นบางกลุ่มแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่อาจจะต้องติดตามกันกันต่อนะครับเพราะว่าหุ้นอย่าง Big Tech เนี่ยอันนี้เป็นภาพที่ชัดเจนนะครับอย่าง Nvidia ก็ได้นะครับจะเห็นภาพโอ้โห all time high แล้วขึ้นมาเยอะมากอันนี้ก็มีผลต่อ Index ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปัจจัยในเรื่องของปัจจัยเฉพาะตัวเองก็อาจจะจะมีผลกระทบต่อ ภาพรวมในเรื่องของ Index ได้เหมือนกันเพราะ Index มันถูกขับเคลื่อนด้วยด้วยหุ้นแบบกระจุกตัวหรือหุ้นบางกลุ่มนะครับคราวนี้ธีมอย่างหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำก็คืออยากให้จะให้ความสนใจหรือว่าให้ความสำคัญกับปัจจัยเชิงคุณภาพนะครับหรือว่า quality ถามว่าปัจจัยเชิงคุณภาพเนี่ยคืออะไรนะครับ
อืม อืม
ตามนิยามของ เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยเขาให้ไว้ สาม ข้อนะครับหนึ่งก็คือผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือว่า อาร์ โอ อี เนี่ยอยู่ในระดับสูง สอง ก็คือการเติบโตของกำไรหรือผลประกอบการเนี่ยนะครับมั่นคงนะครับ stable มีความเสถียร นะครับแล้ว สาม ก็คือว่า เป็นลักษณะบริษัทที่เป็น low leverage นะครับหรือว่ามีอัตราการกู้ยืมนะครับไม่สูงนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงทางด้านของการเงินก็อยู่ในอยู่ในระดับที่ต่ำด้วยนะครับ สามข้อนี้เองนะครับก็เป็นปัจจัยหรือว่า criteria ในการที่จะคัดหุ้นเข้ามาในเรื่องของ quality นะครับซึ่งวันนี้กองทุนที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือ เอส ซี บี Global Quality Equity นะครับ
อืมอืม
ซึ่งจะไปลงทุนในตัวของ อี ที เอฟ นะครับที่ชื่อว่า iShares นะครับ Edge เอ็ม เอส ซี ไอ World Quality Factor นะครับ อี ที เอฟ ซึ่งอันนี้ก็ จะเป็น อี ที เอฟ ที่ล้อไปกับ Index ซึ่ง Index เองก็จะคัดหุ้นนะครับตาม criteria เมื่อกี้ที่บอก สาม ข้อนะครับปัจจัยในเรื่องของเชิงคุณภาพนะครับซึ่งเราเชื่อว่าปัจจัยในเรื่องของคุณภาพในช่วงนี้เองน่าจะช่วยให้ภาพในเรื่องของการลงทุนเองเนี่ยสามารถที่จะทนทานต่อต่อแรงเสียดทานหรือความไม่แน่นอนในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในอีกมุมหนึ่งเองเนี่ยถ้าเกิดไปดูหุ้นในตัวของ อี ที เอฟ ตัวนี้นะครับหรือว่ากองกองนี้เองเนี่ยมันก็จะค่อนข้างมีความผสมผสาน นะครับคือมันมีทั้ง Big Tech ใหญ่ๆด้วยที่อยู่ใน Top Holdings ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Nvidia Apple นะครับ Meta หรือว่า Facebook เดิมนะครับ Google ก็มีด้วยเหมือนกันอยู่ในอยู่ใน Top Holding เพราะฉะนั้นคนที่ เห็นว่าโอ้โหหุ้นกลุ่มนี้โมเมนตัมดีนะครับอยากจะตามขึ้นไปแต่ว่าจะให้ไปลงทุนแบบ pure ๆ tech โดยตรงก็อาจจะกังวลว่าเดี๋ยวมี profit taking เข้ามานะครับมีความผันผวนเข้ามานะครับก็อาจจะมีความกังวลตรงนี้อยู่ฉะนั้นกองนี้เองก็เป็นทางเลือกหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าก็จะมีหุ้น Big Tech กลุ่มเหล่านี้นะครับแล้วก็ผสมผสานกับหุ้นในกลุ่มอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเงินนะครับมีกลุ่ม Healthcare ด้วยที่มีความ defensive อยู่นะครับเข้ามา mix แล้วก็มีอยู่หลายๆกลุ่มด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่นักลงทุนพิจารณาในช่วงเวลาแบบนี้ที่มี uncertainty หรือความไม่แน่นอนอยู่ครับ
วันนี้ชัดเจนนะคะ แต่ว่ามีคนถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะคุณก่อเกี่ยวกับเรื่องของตัว debt ceiling เนี่ยค่ะว่าการเพิ่มเพดานหนี้สหรัฐไปเรื่อยๆเนี่ยจะไปจบที่ไหนปลายทางจะเป็นยังไงประเทศเล็กๆจะลำบากไหมถ้าเจอยึดทรัพย์
ไม่แน่ใจในเรื่องของยึดทรัพย์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาเป็นเป็นเป็นภาพรวมของของเพดานหนี้แล้วกันนะครับกับก็ต้องบอกว่าเป็นเป็น story ที่เกิดขึ้นมายาวนานนะครับแล้วก็
อืม
มันก็เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยโดยตลอดอยู่เรื่อยๆนะครับบางทีก็ปีละครั้งบ้างสองปีสามปีครั้งบ้างนะครับก็แต่ว่าก็ทุกครั้งก็จะผ่านมาได้ทุกครั้งแต่ว่าในช่วงเวลาที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้นะครับเป็นในเรื่องของการเจรจาเองเนี่ยมันก็จะทำให้ มีความกังวลของตลาดเข้ามาอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับก็จะสร้างความผันผวนอยู่ได้แต่ว่าช่วงนี้เองผมว่าก็คงจะดีขึ้นเพราะว่า มีข่าวที่ค่อนข้างจะเป็นบวกมาแล้ว คือก่อนหน้านี้เวลามี debt ceiling ทีไรก็มักจะไปเจรจากันช่วงใกล้ๆ deadline ก็ทำให้นักลงทุนเองก็ติดตุ้มๆต่อมๆเหมือนกัน คราวนี้ประเด็นที่อยากจะเพิ่มเติมคือว่าเราอาจจะเห็นถ้าเกิดว่า debt ceiling ผ่านได้จริงๆนะครับ ก็อาจจะเห็นการขยับขึ้นของ bond yield ขึ้นไปต่อถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าในช่วงที่มันมีความตึงนะครับในเรื่องของการที่จะกู้ยืมมากขึ้นเองเนี่ยทำให้สหรัฐเองก็อาจจะออกพันธบัตรยากนะครับ raise fund นะครับหรือว่าทำ financing ได้ได้ค่อนข้างมีมีข้อจำกัดเพราะว่ามี debt ceiling อยู่นะครับหรือว่ามีเพดานหนี้อยู่แต่ถ้าเกิดปลดล็อกไปแล้วเนี่ยนะครับก็แปลว่าก็สามารถกู้ยืมได้มากขึ้นนะครับก็แปลว่าในเรื่องของการออกบอลเนี่ยมันก็จะออกมามากขึ้นนะครับ bond supply ในตลาดมีมากขึ้นก็แปลว่าราคาก็จะปรับลงแล้วก็ bond yield ก็อาจจะ กระเด้งขึ้นไปได้ในในช่วงในช่วงระยะถัดไปหลังจากที่ตัว debt ceiling คลายนะครับ
อืม
ค่ะ
นะชัดเจนมากขอบคุณคุณก่อมากนะครับมาคุยกับเราแบบนี้ตอนเช้าขอบคุณนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณก่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณปิยภัทร ภัทรภูวดลนะคะ Director ผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน SCBAM นะคะ ดังนั้นภาพรวมกำไรไตรมาสสองเนี่ยอาจจะเห็นการย่อลงนะคะ แล้วก็ในแง่ของ จี ดี พี เนี่ยบางตัวก็อ่อนแรงนะคะ แต่ว่าถ้าจะไปดู G Recession เนี่ยอาจจะไปเกิดในช่วงครึ่งหลังของปี
อืม
ส่วนเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็ยังมีความไม่แน่นอนต้องจับตาด้วยค่ะพี่วิทย์ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ